ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผม The Mister C U นะ อืม อะไรอ่ะ แบบอะไรไม่รู้ คือเขาบอกว่าผมเสียงเหมือนผู้หญิงอ่ะ คือโดน โดน โดนคำพูดนี้ผมโดนสตันไปพักใหญ่นะครับ คืออะไรวะกูเหมือนผู้หญิงตรงไหนครับ เออ สงสัยกู กูต้องตีหลีให้มากกว่านี้ครับ คือรอบนี้เราก็เล่นกับน้องเขา เล่นกับใครไม่รู้ น้องเขาชื่ออะไรน้องเขายังไม่บอกครับ คือหรือว่าผมยังไม่ได้ถามเขา ก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้ผมก็เข้าห้องมาแล้ว เอา แล้วน้องเขาหายไปไหนครับ คือ อ้าวหาย คือจะหายทำไมครับ
Welcome
เอา เอาให้ให้ผมกดเริ่มเกมครับ
มาลำดับกันนะคะ
โอเค ผมกดแล้ว โอเค
คุณได้สิทธิ์เริ่มเกม
นั่น กูคนแรกอีกแล้ว ใช่หรือเปล่า
Start go
เออ กูเริ่มเลย
ตาฉันล่ะ
ปับ
สิบเอ็ด
โอ้โห แม่งเอ้ย มั่วนะครับ เล่นมั่วอีกแล้วครับ เฮ้ย ทำไม ทำไมลูกเต๋าน้องเขามันเป็นสีอะไรวะ เฮ้ย
เงินหมดบอแบ
ทำไมมันเป็นสีเหล็กๆ อะไรแบบนี้วะ คืออยากรู้
Double ห้าสี่
จะขยัน double เลยนักหนาครับน้องครับ
ห้าแปด
โอ้โห
ตาฉันล่ะ
ครับ ตาพี่นะ อ่าฮะ
ห้าเจ็ด
ทำไมไม่ได้แปดครับ
ห้าเจ็ดตาฉันล่ะ
อ่า
Double ห้าสิบ
อะไรวะเนี่ย
ตาฉันล่ะ
อ่ะ ตาคุยอีกแล้ว ปาบ
ห้า
เฮ้ย มันต้องเสียตังค์อีกไหมเนี่ย ลงตรงนั้น
Chance card เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยค่ะ
ตรงไหนวะ เลือกเมืองที่ต้องการ
โอลิมปิกมาแล้ว
โอเค
ห้าสิบ
โอ้โห
Chance
วาก
ตาฉันล่ะ
อะไรวะ เฮ้ย หมุนหมุนติ้ว
Double ห้าสี่
ชิบหายแล้ว มันลงตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันแหลกจังเลยอ่ะ แหลก แหลกชิบหายครับ
ตาฉันล่ะ
แหลกบอกไม่ถูกเนี่ย เอา มันคืออะไรครับ เก็บการ์ดป้องกันโอเค
ใบนี้ขอละกัน
ใช่หรือเปล่า การ์ดอะไรวะเนี่ย
ห้าตาฉันล่ะ
ลดค่าผ่านทาง
Double ห้าสอง
สอง โอ้โห นี่ กูมาเล่นมั่งครับ คู่
คู่ สุดยอดไปเลย
อ่ะคู่แล้ว ขี้
ขี่ เงินหมด
เย้ทำไมมันออกคู่อีกแล้ว
ตาฉันล่ะ ห้าเก้า
เก้า ตรงไหนวะ โอ้โห กูกลัวมากเลย กลัวการตกเกาะล้างเนี่ย เฮ้ยสิบ
ห้าสิบ
โอ้โห ไม่
ตาฉันล่ะ
ไม่มีใครเสียเงินกันนะครับนะ
ห้าหก
โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้ เยียบบอยเยียบบอย อ่า
ห้าสิบ ตาฉันล่ะ
เฮ้ย
Double
สิบ
สิบ
ปาบ ซื้อไว้ ซื้อไว้
ตาฉันล่ะ
ทำไมตากูอีกแล้ววะ
ห้าแปด
ชิบหายครับ คือโดนเสียตังค์แล้ว เอ้ย ไม่ใช่นี่ว่ะ คือบะถิ่นกูเองเสียเงิน กูลืมครับ
ห้าสิบ ตาฉันล่ะ
ขยันไล่มาจริงๆเลยนะครับน้องครับ คือพี่
Double สิบสอง
โอ้โห เกือบครับ
ตาฉันล่ะ
คือถิ่น ถิ่น ถิ่นพี่เยอะไปไหม
สิบเอ็ด
โอลิมปิก
ต้องการได้เลยค่ะ โอลิมปิกมาแล้ว
จัดให้หมดครับ จัดให้หมด
ห้าเจ็ด Chance card ตาฉันล่ะ
ว้า
ห้าเจ็ด
โอเค น้องก็ต่อหรือเปล่าเนี่ย คือทำไมน้องก็ไม่ทำอะไรเลยครับ ผมกำลังสงสัยเนี่ยตอนนี้ เอ้ย แต่น้องเขามีตังค์เนี่ย กูไม่มีตังค์นะ น้องเขาที่น้อยมาก ชิบหายเลยครับ เฮ้ยมันค้างหรือเปล่า ทำไมน้องไม่โยน โยนดิ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย น้องเขาไม่เล่นหรือน้องเขาหลุด เอา
ห้าเจ็ด
หรือว่าเครื่องกูแหลกวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เมืองฉันไป
นั่น น้องเขาซื้อของผมไปซะแล้ว
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันล่ะ
น้องเขาซื้อของกูไปซะแล้ว คือ หายไปเลย
ห้า
โอ้โน น้องอย่าลีลามากดิ ว้า
สิบโอเย
ซื้อของกูไปอีกแน่นอนเลย
เมืองฉันไปหมดแล้ว
นั่นไง กูว่าแหละ
ฉันล่ะ ห้าสี่
สี่เสียค่าภาษีอีกตรงนี้กูว่า
Chance card การ์ดใบนี้ขอละกัน
เก็บการป้องกัน ยังไงก็แล้วแต่คือ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ยังไงเลยไม่รู้ครับ เอ๊ะทำไมน้องโยนช้าชิบหายเลยน้องเล่นอะไรอยู่หรือเปล่า
ตาฉันล่ะ
สี่ ดี อ่า
Double สิบ
สิบ อ่า
ตาฉันล่ะ
เล่มเลย ปับ
ห้าแปด
แปดอ่ะ จะตั้งฐานทัพไว้อีกครับ
ห้าสาม
สามครับสาม
ห้าเจ็ด
เจ็ดครับเจ็ด พี่น้องก็ไปไหนวะ คือน้องก็หายไปไหนครับเนี่ย ทำไมน้องเขาไม่ขยับเลย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเฮ้ยน้องซื้อของกูอีกแล้ว
เลย
เฮ้ยซื้อทำไมครับซื้อ ซื้อของพี่ทำไมครับ ซื้อไม่ได้เลยนะน้องคือน้องน้องเงินหมดเลยนะ รอบนี้พี่ขอชนะก็แล้วกัน
ห้าสาม
นั่นได้เงินแหละได้เงินแหละ มีได้เงินครับได้เงินแล้ว
เก้า
เก้าครับเก้ามันหักค่าภาษีกูแน่ มันจะทำอะไรกูอีก
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยค่ะ
เลือกเมืองที่ต้องการครับ เมืองไหนดีครับ เมืองนี้ก็แล้วกัน เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ย บริจาคให้เฮ้ยไม่ใช่ดิเราต้องเลือกอันนี้ครับ อะไรเนี่ยมันทำยังไงเนี่ยงงครับ เอาหายไปเลย
ห้าเจ็ด
เฮ้ยมัน กูพลาดเองใช่ไหมนี่กูงง
ฉันล่ะ สิบเอ็ด
กูบริจาคอะไรให้ให้น้องเข้าไปครับ
Chance card เลือกเมืองโจมตีดีกว่า ยิปปี้
เราเลือกเมืองโจมตีนะ อ่ะ เราโจมตีแหละ
ห้าสี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะน้อง น้องจะซื้อของพี่หรือเงินไม่พอนะ
Double ห้าสี่
สี่ คือพี่จะเพิ่มจำนวนแล้วอ่ะ
ตาฉันล่ะ
ตาคุยกันแล้ว
ห้าหก
อ่ะ
Chance เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยค่ะ
บริจาคแล้วเลย ทำไมต้องบริจาคแล้วครับ คือทำไมต้องบริจาคด้วย เฮ้ย อะไรวะ ขยันบริจาคชิบหายเลย แสดงว่าพี่ใจดีนะ พี่บริจาคให้น้องเนี่ย คือเลือกต้องเลือกเหรอ โอเค
สิบเอ็ด Chance card ตาฉันล่ะ
วาก
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบาท เงินไม่พอครับ น้องไปไหนไม่ได้นะน้องเงินไม่พอเนี่ย
แปด
นั่นค่าแท็กซี่ ชิบหายเลยครับ น้องต้องขายที่แล้ว
ตาฉันล่ะ
ตาพี่มั่งเลยนะ
ห้าเก้า
เก้ากับเก้า โอเค งั้นเราก็เพิ่มความใหญ่โต
ห้าสี่
สี่
Chance card
คือน้องจะเดินทางอยู่แล้วเหรอ
ตาฉันล่ะ
โอ้ ขยันจริงๆ
ห้าเจ็ด
เจ็ดครับ คือเรามาเล่นการพนันกันเถอะ มาเก๊า คู่
คู่ สุดยอดไปเลย
ขี้
ขี่ เงินหมดบอแบ
ทำไมมันต้องคู่อีกแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ากูคู่ คู่เว้นเลยเนี่ย
ห้าหก
หกแม่งงั้นกูติดเกาะแล้วซัด ชิบหายนะครับ การติดเกาะนี้เป็นบ่อกเกิดแห่งความชิบหาย
เก้า
คือเราจะหลบหนี ไม่มีการ์ดครับ คือ เราจะจ่ายค่าหลบหนีแล้วเราก็หลบหนีเลย
ห้า
โอเค เนี่ย ถิ่นของพี่นะน้องตรงนี้ สีน้ำเงินเพียบ
ห้าสาม Chance card ฉันล่ะ
อ้าว ตกเกาะ พี่เปล่านะน้อง อ่าฮะ
ห้า
ห้า ชิบหาย โอ้โห ไม่ใช่โอลิมปิกกับโอลิมปิก
ต้องการได้เลยค่ะ
เราจัดตรงไหนนี่ จัดตรงนี้ดีกว่า
โอลิมปิกมาแล้ว double ห้าสี่
วาก นั่นซื้อซื้อ
ฉันไปหมดแล้ว
ซื้อไปอีกแล้ว
ตาฉันล่ะ
เงินไม่พอเลยรู้ไหมเนี่ย
ห้าสิบ
สิบครับสิบ เรามาเที่ยวรอบโลกกันเถอะ วาก
เลือกเมืองแล้วไปเที่ยวกันเลย
แล้วเมืองที่ไปแล้วไปเที่ยวเลย เมืองนี้ก็แล้วกันครับ วาก
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้ว
อ่า เจ๋งว่ะ
Double เอ ซี
นั่นไงน้อง คือ คือพี่พี่พี่ไม่ได้ตั้งใจนะน้องคือ พี่สร้างถึงน้องก็มาเหยียบปุ๊บเลยน้องคงจะต่อให้พี่นะครับคือ พี่ชวนน้องเล่นหรือน้องชวนพี่เล่นพี่ก็ไม่รู้นะครับนะน้องนะ คือตอนนี้พี่ชนะแล้วครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมมาเล่นเกมอะไรวะเกมเศรษฐีผมก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกันนะเอาน้องเขาชิ่งหายไปเลย ครับก็ขอจบไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับผม The Mister I See You บ๊ายบายครับลาไปก่อน